EP นี้นะครับหลักๆก็จะเป็นการตั้งค่าแบบก่อสร้างนะครับ วิธีการใส่ชื่อใส่โลโก้บริษัทหรือว่าอะไรต่างๆนะครับ หลังจาก EP ที่แล้วนะครับที่เราสร้าง grid line เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ให้มาที่แผ่นกระดาษสักแผ่นหนึ่งเป็นแผ่นชั้นที่ 1 ก็ได้นะครับก็ไปที่ A101 นะครับเดี๋ยวผมจะบอกตัวที่แก้ข้างในก่อนนะครับก็ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับตัวที่ต้องแก้ไขข้างในนะครับก็จะมีหลักๆอยู่ 6 ตัวนะครับ ตัวแรกนะครับก็เป็นโลโก้นะครับ ตัวที่2นะครับก็เป็นชื่อบริษัทนะครับ ตัวที่3นะครับเป็นชื่อสถาปนิก แล้วก็ใบอนุญาตสถาปนิกนะครับ ตัวที่4นะครับก็วิศวกรโครงสร้างแล้วก็ใบอนุญาตของวิศวกรนะครับ ตัวที่5นะครับก็จะเป็นชื่อของ draftsman นะครับ แล้วก็ตัวที่6นะครับก็คือจำนวนแผ่นทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวผมจะลบออกแค่โลโก้นะครับ ก็ถ้าเราแก้ไขนะครับ มันก็ จะแก้ไขทุกแผ่นนะครับ ก็มาคลิกที่ overwrite existing นะครับ ก็คือเขียนทับไฟล์เดิมนะครับ ตัวโลโก้ก็จะหายไปนะครับ ทุกแผ่นนะครับ ถ้าเราแก้ไขแผ่นเดียวตัวนี้ก็จะคล้ายๆกับบล็อกใน AutoCAD นะครับ ตัวที่ต้องแก้ข้างนอกนะครับ ก็จะมี 5 ตัวหลักๆ ตัวแรกนะครับก็คืออีเมลของเรานะครับ คลิกแค่ 1 ทีก็พอนะครับ แล้วก็เขียนลงได้เลยนะครับ ตัวที่2นะครับเบอร์โทรนะครับ ตัวที่3นะครับเป็นชื่อโปรเจกต์นะครับจำนวนกี่ชั้นนะครับ ตัวที่4นะครับก็จะเป็นสถานที่ก่อสร้างนะครับ ตัวที่5นะครับก็จะเป็นชื่อเจ้าของโครงการนะครับ คลิกแค่ครั้งเดียวก็พอนะครับ ถ้าดับเบิลคลิกแล้วนะครับ มันจะพาเราเข้าไปแก้ใน Family นะครับ หมายเลขแผนที่นะครับ มันจะตั้งค่าให้อัตโนมัตินะครับ ถ้าเรามาเปลี่ยนชื่อตรง Project Browser ตรงนี้นะครับ กด F2 นะครับ ก็ถ้าเราแก้เป็น A 50,000นะครับ มันก็จะแก้ให้เราอัตโนมัตินะครับ แล้วก็วิธีการเอาแบบนะครับ มาวางลงในตัวแผ่นกระดาษนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลบตัวเดิมออกไปก่อนนะครับ กด delete ได้เลยนะครับ ตัวไหนที่มีอยู่ในกระดาษอยู่แล้วนะครับ มันจะขึ้นสีฟ้านะครับ ส่วนตัวไหนที่เรายังไม่ได้ใช้นะครับ มันจะขึ้นสีขาวนะครับ วิธีการเอาลงแผ่นกระดาษนะครับ ก็ลากลงมาได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับก็วางให้อยู่ตรงกลางนะครับ ถ้าขนาดใหญ่ไปนะครับ ก็สามารถมาปรับไซส์ได้นะครับ จาก1ต่อ100นะครับ เป็น1ต่อ 200นะครับ มันก็จะหดลงนะครับ หรือว่า1ต่อ 50 ที่ต้องการเป็นขยายให้มันใหญ่ขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้1ต่อ100นะครับ จากนั้นนะครับ กดคลิกขวานะครับ แล้วก็คลิกคำว่า deactivate view นะครับ มันก็จะกลับมาหน้ากระดาษนะครับ แต่ถ้าเราจะเข้าไปแก้ไขก็ดับเบิลคลิก2ครั้งนะครับ แล้วหลังจากแก้ไขเสร็จแล้วก็คลิกขวานะครับ แล้วก็ deactivate นะครับ ก็จะสังเกตได้ว่ามันจะมีคำอธิบาย view อยู่ตรงนี้นะครับ ก็ลากให้มันเข้ามาอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วเปลี่ยนจาก title with line นะครับไป title only นะครับ เพื่อที่จะไม่ต้องมีเส้นนะครับ ส่วนในตัวของเส้นเขียวๆเนี่ย เวลาปริ้นนะครับ มันจะไม่เห็นนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าถ้าใครอยากเอาออกนะครับ ก็คลิกที่แผ่นกระดาษ 2 ทีนะครับ พิมพ์คำว่า VV นะครับ จากนั้นนะครับ พิมพ์คำว่า reference มันจะมีคำว่า reference plane นะครับ ติ๊กออกนะครับ มันก็จะหายไปนะครับ ถ้าใครติ๊กไม่ได้นะครับ แสดงว่าต้องไปแก้ที่ตรงนี้นะครับ view template นะครับ เลือกให้เป็น none นะครับ ก็จัดให้มันอยู่กึ่งกลางนะครับ ต่อมานะครับ วิธีการที่จะเอาตารางลงมานะครับ เราก็มาที่ schedule นะครับ ตารางไว้อยู่ใน none นะครับ ส่วนตัว BOQ นะครับ ก็ถ้ามีอัปเดตอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะแจ้งผ่านทางอีเมลของสมาชิกนะครับ ว่าโอเควันนี้ผมอัปเดตอะไร วันนี้อัปเดตอะไร หลักๆนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นชื่อภาษาไทยให้ด้วยนะครับ อย่างเช่นนะครับ ผมจะเอาตารางของ precast slab นะครับ พื้นสำเร็จมาลงนะครับ ผมก็คลิกนะครับ แล้วก็ลากลงมาตัว view plan ได้เลยนะครับ ก็ EP นี้ก็มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว EP หน้านะครับ ผมจะสอนวิธีการปริ้นแบบนะครับ